ขึ้นทีละคนบ่
ตอนนี้ผู้ใดร้อง
เอาขึ้นทีละคนเหรอ
แม่นยังอีกวันนี้พี่น้องพากันสั่งวิรกรรมอย่างอีก โอ้ โอ
ผมมีแก้วผมมีแก้วครับผมมีแก้วอยากกินโคกแห้ง
้ ตะลิตวน
นี่มันหวานเย็นวะ นี่มันหวานเย็นเนี่ย
มี
อ่าอันนี้มันเป็นน้ำชานะฮะ
อ่าเลิศ เออเลิศ
เจ้าเฉาว่าเจ้าเฉาว่าจุงเย่呀，快小吧就够有，哎，
พ่อ
เอาเอาชดแก้วชดก่อน
เอาต้องบอกก็ได้
好有些还了，会暑假呀，
ต้องบอก
เจ้าไม่ใช่
我这。
ฟังกันรู้เรื่องไหนเนี่ยวะ เออเลิศเออเออเออต้องเฮ็ดแบบนี้พร้อมได้หนังจีนหนังจีน
ฮ่า
เดี๋ยวมันมันต้องมีเสียงพร้อมเด้เวลาเวลาสดน้ำซ่านี่คนจีนนี่คนจีนนี่มัน
เออ ใส่
อ่าแก้วมาพอดีครับอ๋อชอบอันนี้ไม่มี
ต้องแบบ เดี๋ยวพอดี
ใส่บ่ทันแล้วตัวเดียว
ท่านแล้วครับท่าน
หูบแล้ว
เวลาคนจีนสดน้ำซ่านี่มันสีดังสีเด้
ใส่ โอ้ โอ้สมัคร แล้วสิตายเนาะ
มันดังอย่างนี้ใช่ไหม
เอาจักบาทสิ
จังจังละ
อ่าช่วยจ่าแล้วจ่าแก้วหนึ่งอ่ะฮะ
เออมันแปลว่าหยัง
อ่ามีน้ำแกงข้าวแกงช่องแกงช่องก่อนอ่ะ
ค่อยๆอีกรอบนึงแบบเก่า
อ่าชื่อหออีหแก้วหนึ่งช่องแกงช่องน้ำแข็งช่องก่อนอ่ะ
เออเลย ฟังรู้เรื่องแต่น้ำแข็งสองก่อน
哎呀呀，ช่วยจ่าเดี๋ยวจ่า算了算了算了。
เออสดสด ฟังรู้เรื่องแต่น้ำแข็งสองก่อน โอ้
จำเลยเฮ็ดบ่ได้ตัวนี้มันเป็นน้ำโคก
อย่าเฮ็ดไปทั่ว ออกดังเด้อ ผู้รอๆกับพากันเฮ็ดไปทั่วเนาะพี่น้อง พ่อมาเบิ่งเขาเฮ็ดอันนี้พ่อ พ่อมาเบิ่งเขาเฮ็ดอันนี้เขาเฮ็ดนี่หยังนี่พ่อ โอ้ย
เดี๋ยวนี้เห็นอะไรเขาอีกแก้ว
เออลิ้นไหนไปยี่เขียนมาแล้วได้ซิมน้ำมูเนี่ย กินแบบเจ๊ก โอ้โอ้ แนวขีบกับบ่มี แก้วกับบ่มีศูนย์ให้ พ่อ มาจิบน้ำซ่าน้ำเขาเร็วๆ เอามอบ
โอเค
เออ
กิ้งกิ้ง
กินชาบ่เม็ด
ฮะ
เอา
ชดเลย
เป็นการรับแขกเนาะ
โอ้สดโกโก้เลยบ่
เออแขก
ชดโกกเลย
แขก
กินโลดพากันกินโลดเขาบ่กินน้ำตาล
เอาเป็นยังอ่ะ
อ่า
เอามาเคลื่อน
ขอยานอ้วน
โอ้ยเฮ็ดหยังก่อนดิโยกแก้วมันบ่มีให้
โอ้ จะเป็นพันจอยพันบางเนาะ
บ่สดบ่
บ่กินบ่ได้
บ่สดบ่ฮะขนาด
คอยเซากินมาสองมือแล้ว
จิบน้ำซ่า
哎，小小呀呀，
โอ้
ที่เจ้าเพื่อน
ต้องเมาต้องเมาต้องเมาอ่าอ่าจริงแมงบ่
แมง
ลิสติเจ้าเพี้ยนแก้วเพื่อนเพี้ยน
ต้องเมาจริงแมงบ่
ลิสจิ
โอ
สร้างหัวมัน
แม่นคอยเมาจริงหรือคอยเมาอิงเนี่ย
้ย
เอาละห้า
ทุกคนบอกบ่ทุกคนบอกบ่ถ่อง
สดดังๆสองมือสองมือ
เดี๋ยวพระพระชงโอ้พระ
เขาต้องทาสองมือ
ชงอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ โคกล้วนๆหวบต้องมีเสียง ต้องมีเสียง โอ้ จะออกดังเนอะ
เจ้าผ้าขอยเห็นยัง
กินดีๆโลกว่าจำเนาะพวกเจ้าเนี่ยเนาะ
มันเขาดังบ่ว่าหันก็เห็นผู้สว
เออ
เอาเรื่องเมื่อกี้ใหม่
โอ้ยกะจะข่าวโพดเด้อ
เอส ดี เขาเรียกว่า เอสดี
เอาก็มามากันกินมันนี่
เขากินอะไรแก้วแล้วยิงตองไล่
เจ้าบ่ฮู้ติเดี๋ยวนี้นะ
ยิงไรกองแล้ว
เจ้าบ่ฮู้ติว่าเขาเฮ็ดหยังให้เจ้า
นี่
สองคนเจ้านี้ เออ
เตะปากกันแล้วมาเนี่ย
เห็นแดง
มันก็แค่น้ำคอกอ่ะ
อะไรนะ
น้ำคอกอ่ะ
โอ้เตะปากกันแล้ว
ยก ยก
เออเลิศ จิ้มปิดจิ้มปิด
ฮะพอได้กินปี
จิ้มปิดจิ้มปิด
อ๋อ
เอาอีกวันนี้เอาอีกวันนี้
โอ้
เที่ยงได้ไหมเนาะเอา เอา
ฟงใส่กันแล้ว
เพื่อนเขามาสู้
ฟงใส่กันแล้ว
ก็บอยคอยซุ่มเนาะเขาก็ซุ่มแล้ว
ไปเต็มนาเขาเลย
เต็มหน้าคอยพร้อม โอ้ยโอ้เออซนโกโก้
เขาบอกว่าคอยซุ่มเขาก็ซุ่มแล้วเนาะเอาซุ่มบ่นั่น
ฮะ
ซุ่มบ่นี่เอาซุ่มก็ซุ่ม
อ้าว
อะไรเงี้ย
ได้ยินพี่น้องได้ยินเสียงพร้อมสูดแห้งๆโอ้ย
โอ้ แล้วสิออกจาก
โอ้ยมันพาอะไรกันโอ้ยเจ้าจะเป็นมือของเราไหมอย่าง
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
แต่นะออกน้ำตาแตกแล้ว น้ำตาแตก
ไอ้เขียนซุ่มไปนี่ไอ้เขียนสดไปเขียนกวด
เหลือผู้ใดไม่ได้เจอแกงอีก
คนยานอ้วนหุ่นกินกับว่าได้
บางคนเราดีขึ้นดีขึ้น
เออจะมันเป็นจอยมันบางเนาะ
จับขวดยกโลด
เออกินแบบนี้ได้อยู่
เอา โอ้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 
คนละ คนละดีขึ้นดีขึ้นมานะ
เลยสิยากเนาะเออ
เอาคนหนึ่งส้มหัวคนหนึ่งกินเอา
เดี๋ยวมันที่รูด
ยากเบิดซุ่มเบิดแจ้ง
ก้อนเคยกินก็ได้
ส้มหัวคนหนึ่งส้มคนหนึ่งกิน
มันบ่เย็น
พากันกินน้ำซ่าแบบเจ๊ก
เอาไปมา
สดโกกโกก
น้ำแข็งใส่ให้มันเย็นเออ
โอ้
โอ้
ก็จะมันหาแนวให้มันยากเนาะกินดีๆแล้วก็แล้วโอ้
เจ้าเขาเอาน้ำแข็งใส่ปากสะบัดใจเทคลอกคลอกคลอก
เออ
ปากก่อน
โอ้ย
เบิ้ง ลองแล้วเนี่ยพ่อ เราใส่หลักเพศ
เออนั่น
เทลงมาเทลงเทลงเทลง โอ
อย่าเด้อเอือนให้มันได้เด้อนั่นคอยว่าแล้วว่ามันเอือนบ่ได้ว่า
้ เฮ้ยสิลอกกัน ลอกลอกกันเป็นอย่างอื่นก่อน
ก็เลยหลอกกันเฮ็ดไปซัว
มันกลืนบ่ได้ปากมันหุบบ่ได้ ตายกูตาย
ก็เอาก้อนน้อยๆก็ได้ดอกไงเออ
มึงหนึ่งไปยี่ต้นปูดใส่หนาไปเย็นกล้วย
ก้อนน้อยๆมันก็ลอกก็ลอกก็ลอก
น้อย
กัดไปก่อน
เดี๋ยวผู้ใดพาหมูเห็ด
น้อยก็นั่นอีกเมื่อไหร่ตี
ไปยี่กล้วยล่ะผ้าหมูเฮ็ด
อ่า
เอาก็ลอกก็ลอกก่อนบวนบวนบวนทุกวันปากนี่
จักเอือนได้ปะเนาะ
ไม่ตัวนึงใส่เด็ก
ก็มาถามตอนคนอมน้ำแข็งเนาะก็ตอบบ่ได้ <laughs>
เอาก็บอกหัวควันหมู
เอาอีก
อาจจะบอก
มันมันได้เบิดขวดมันเหลือหน่อยหนึง เออเลิศ อื่นได้ปะเนาะ
หัวควันหมู
<laughs> กินดีๆ แก้วก็มี แก้วก็มี แก้วดีๆก็มีก็บ่พากันใช้ จะมันเฮ็ดให้มันยาก
แก้วก็มีบ่
แก้วแก้วมันหัวจะมา
แก้วแก้วมันต้อง
เลยจับอันนี้สดเลย
ใส่ถ้วย มันนี่ฮ้อนยามสิกินต้มบ่มีถ้วยใส่บัดนี้
พี่น้องไปซื้อเมื่อไหร่บ่
เอามันเป็นเพิ่นห้อมตะมาติ
บอกเพื่อนให้ยืมมาหาเพื่อนออกมา
โอ้ยจะมันพากันเฮ็ดอิหยังเอาบัดนี้เฮ็ดนับเลียนแบบไปยายเข็มเด้อบัดนี้ อันนี้ก็จะโอ้ <laughs> น้ำแข็งก็บ่ลืมปาก
มันไม่มีที่
เอาขวดเล็กเอาก้อนเล็กๆเออนั่นเฮ็ดจังไดบัด อันเด้
ต้มส้มยังก่อน
อันนี้เหลือหน่อยหนึง เออเลิศ เออเลิศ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 
เขายังวนอยู่นี่
เสร็จดังไปจานออกดังมั้งนึง <laughs> เส้นเอา
โอ้ยหาตัวหมูกินนั่นกินนี่
อืม นี่ผู้บ้าหมูเห็ด
เอา มันหิวน้ำ
โอ้ มันมีแก้วมาท่านใจติ
มันบ่มีแก้ว
โอ้ยเงือดไหล นี่ล่ะพี่น้องสรรหาแต่แนวมาเห็ดเพราะได้บ่เหงา เงือดไหล
พ่อเด็กหัวครับน้องครับพ่อเด็กหัวเขามาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้หัว
จ้า
กดไลค์กดแชร์แน่ช่องตัวนี้คนแชร์น้ำเบิร์ดมันไม่เกี่ยวเนาะ
เก็บตายเมื่อกี้เนี่ย
เออนั่น
น้ำ
สนใจเด้อ
น้ำแข็งเก็บคาคอ
เกียมมัน เกียมมันบ่ได้ล่ำ หิวข้าว
แต่ว่ากล้องถ้าเธอ
โอ้ นางเอกไฟมานี่
ไม่ได้สดแต่น้ำมูได้เฮา
งาม
เขาเป็นยังเขาเป็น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 ดาราเขาเป็น
เอา เออเป็นเป็นคอนเทนต์ให้หมู่มื้อนี้
เขาเป็นยัง เขาเป็นคอนเทนต์เขาเป็นคอนเทนต์เขาเป็นยังเขาไม่ได้ถ่ายเขาเป็นยัง
มื้อนี้เป็นคอนเทนต์ให้น้องให้นุ่ง
เจ้าโบ้ได้ไหนเห็นบ่เนี่ย
สิแม่น
เฮ้ยเปิดได้ได้ได้
โอ้ ไอ้แขมขอทักแล้วนะจ้าแล้วแล้วจ้า ไม่เอ้ยหนูไทยให้ มาหนูไทยให้
มันสิแกงบ่
บ่แกงดอกรูปเพิ่น โอ้ เจ้าแล้วแกงข่อยมันเป็นกล้องหน้า หาพี่น้องถ่ายรูปให้อ้ายก่อนจะเข้าหนึ่งสอง หนึ่งสองสวย
ขอบคุณครับสิกลับแล้วบ่นี่
เออ
โอ้ถ้าออกได้เมื่อแล้วแม่นบ่นี่
อย่าเฝ้าเมื่อไปกินต่อสักก่อน
สาธุขั้นข้างหลังอย่าออกเด้อ อยู่น้ำกันจนอยู่น้ำกันจนเตยล่าบุดเปียง
โอบเนียนอยู่นะเมื่อกี้
ฮะ
เนียนอยู่นะตอนโอบอ่ะ
ไม่จะโอบสองมือเลยแต่เกรงใจ
โอ้ <laughs> คิดดีไม่ได้เลย เอา อืมอ่าเออเขินเขินเออฟอน เอาเบิ้ง
เอ้า
เว้าได้แล้วบ่จ้า
วัดที่ว่าโดนแล้ว
อีแม่เว้าได้แล้วบ่จ้า
เบาหวานคุณค่ะ
โอ้ยบางหนึ่งอันมาหอดปั๊บใส่มาลุมบึมบั่มได้ไหมบ่บอกหอดน้ำหมูน้ำพวก
บ่บอกน้ำหมดเลย
บ่บอกหอดน้ำลูกน้ำเต้า
เออแต่ได้ตนแล้วเราแลนลงมาเราเต้นดงใส่รถ
เอ้ย
เขาก็สร้างไว้พร้อมแล้วเนี่ย
เอาเลย
แต่สลือหมูบ่กินเบิดนี่ป่า
เอา อันนี้ก็เนียนอยู่เด้อจ้านี่ผู้นี้อันมานั่งกินน้ำ
โอ้ยอันนี้บ่ได้มากินค่ะซิมเบิ่ง
บ่บ่เดี๋ยวนะ
โอ้
จะสองตอนนี้เรื่องครับ
โอ้ยโอ้ยมันเบิดเอง
ใจใจเงินเศร้าบาทญาติเพิ่นกินสองคำ
ตอนตอนละสิบ
ตอนละสิบบาท พอเดี๋ยวหนูไปสั่งมาให้ <laughs> เดี๋ยวหนูสั่งมาให้จักจานเอาบ่ เดี๋ยวหนูสิจ่ายเงินค่าอันอันนี้เองแต่ว่าเจ้าจ่ายหนูตอนละสิบบาท
ได้
หนูบ่ได้หยังเลยเด้นี่
กำไร
หนูขาดทุนเด้นี่
กำไรล้วน
บ่เหลวหนูบ่ได้หยังเลยนี่หนูซื้อมาจานละห้าสิบเก้าบาทมันมีประมาณยี่สิบชิ้น
กำไรล้วน
<laughs> ซื้อมาห้าสิบเก้าบาทเอามาขายสองร้อยกว่าบาทได้ไปยี่เข็ม
เดี๋ยวสิบ่แตก
เฮ้อไม่หยังล่ะ
ครับโอ้
เอาดีๆแล้วล่ะ
จับ
เอา Happy birthday to you
จับเฮียนเลย จับเฮียนเลย
โอ้ย จับแหนพะนะแหน
เป็นไฟแสกบ่
ฮะ
เป็นไฟแสกพญาปัก
อยู่ไสล่ะไปตับไปใส่บุญ
เอาของเรามาติดตัวมามายืมเนี่ย
โอ้ยเนาะเดี๋ยวไปหายืมให้ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันครับพี่น้องพ่อได้บอกพ่อได้หัวพ่อได้มวน
ไม่ใช่ยืมไฟแสก
ให้พระเอกนางเอกให้แม่พญาเพิ่นได้พักผ่อนก่อนนะคะ
ไหนล่ะพญาตับ
เอา
แล้วนะพอลี่เลย
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนกันแล้วกันนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อฝาก
คลิปเหรอครับ
ติดตามช่องไอ้ต้นวิมลชัยช่องไอ้กล้วย
ครับฝากพี่น้องครับวรชัย
ช่องพี่เอ
อ๋อสคริปต์แล้วอีก
ช่องอะไรยังก่อ
เอาพ่อ
เยอะอีก
ช่องอะไรยังก่อว่างัน
นี่ไงนี่ไง ลีกสามเพลง
ฮะ
ช่องอะไรยังก่อ
ลีกสามเพลงแล้วก็
ช่องไอ้กล้วย
อ๋อไอ้แล้วซื้อกล้วยบอก อ่าขออยู่น้ำจ่อมาจะผู้ใดผู้ใดนะครับวรชัยวรชัย
เอาคือว่าบ่หิวข้าว
ไม่ปัญหาสิเลย
เอาคือว่าบ่หิวข้าว
บ่แม่นจูดให้เพิ่น
ต้นกล้วย
เอาคือว่าบ่หิวข้าว
ว่าเพิ่นกินเบิดแล้วเพิ่นบ่จุดไฟ
อันนั้น อันนั้นปีดิ
มันติดแล้วเคลียร์เข้าไปทำไมบัดนี้ เอาก้นมันโอ้
เพื่อโอ้ย
โอ้ยหนอ หนอจะแม่นเขียมจะแม่นเขียม ยางอยู่บ้านถ้วยแตกอยู่วัดพุ่น
บ่แม่นอันหัวมันร้อนว่า
ทำกันละฮ้อนต้นเจ้าของจุดแหม โอ้ยบ่แม่นแม่พญาเปียกแล้วที่ <laughs> โอ้ย
ร้อนอีหลี
เอา สำหรับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันค่ะพ่อได้บอกพ่อได้หัวพ่อได้มวน พ่อให้พี่น้องได้หายคิดถึงนะฝากติดตามช่องไอโบ ช่องพี่กล้วยช่องคุณเบาเข็มช่องพี่เอช่องแม่พญาไว้นำกันแล้วกันนะคะแล้วก็ ที่สำคัญติดตามช่องน้องฝ้ายนิลุบลลำเพลิน Official ไว้ด้วยนะจ๊ะนะคะฮักกันแพงกันอย่ากดขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ช่อง YouTube